สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ คันนี้เป็น Yamaha อาร์ สิบห้า ปี สองพันสิบแปด นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ด้วยซ้ำนะ เออ ลืมบอกไป ปี สองพันสิบเก้า นะครับสำหรับคันนี้นะ ของแต่งเต็มดูเต็มมากนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี่เอง ยังไม่ได้ล้างเลยนะ คันนี้นะ เราจะมาถ่ายให้ลูกค้าที่ติดตามรอชมคันนี้ให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ เจ้าของแต่งมาได้สวยมากๆ บอกได้คำเดียวว่า เจ้าของแต่งมาได้เต็มมากๆนะครับ นี่ อ่ะมาไล่ของแต่งกันเลยนะครับ ครอบหน้าของ อาร์ หก ครับ ชิวหน้าแต่ง นี่โมโตซ่านะครับ อุดกระจก นี่ สติกเกอร์ Akrapovic นะครับ ดูดู sub tank <laughs> กระจิ๋วหลิว อ่า น้ำหล่อเย็นใส่เจี๊ยบ นี่ใส่แจ๋ว นี่น็อตสีแดงนะฮะ ปิดสเตอร์หน้านะครับ ใส่หม้อน้ำซิ่ง นี่ ครอบ ครอบเฟรม โอ้โห ร้อยห้าสิบติดครอบเฟรมนะครับ ยังรอผมบอกเลย อกล่าง อกแต่งนะดู ดูอกแต่ง นี่อกแต่ง อ่า กันรอยถัง คาร์บอนนะ นี่ คาร์บอน สติกเกอร์คาร์บอนนะ ติดตรงนี้ด้วยนะ ไล่น็อตด้วยนะ น็อตไทเทเนียมนี่ แต่น็อตไทเทเนียม อ่า แต่งได้หล่อมาก ผมยอมรับเลยว่าน้อง แต่ง แต่งรถเก่งมากนะ ท่อปลายดาบนะครับ คอไทเทเนียม โอ้โห ยังรอ สปูลยกล้อนะครับ ยังไม่ได้ล้างนะ บอกเลยว่ายังไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวต้องล้างทำความสะอาดและถ่ายคลิปอีกทีนึงนะฮะ สายหม้อน้ำ ซิ่ง นี่ ปลอกแฮนด์แต่ง อ่า คันนี้อยากจะเปิดราคาที่ ห้าหมื่นเก้าพัน จริงๆเลย แต่เปิด ห้าหมื่นห้าพัน ก็พอแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทพร้อมส่งฟรีทั่วไทยนะครับ อ่า ใกล้ๆพร้อมโอนให้เลยนะฮะ ไกลๆเดี๋ยวผม มีส่วนลดเล็กๆน้อยๆให้ไปเป็นค่าโอนนะครับสำหรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่าโอนไม่แพงครับ ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทนะครับ สวยๆแล้วครับ คันนี้ไม่ต้องเก็บอะไรเพิ่มนะครับ เหลือแต่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องนะครับ อ่า โอเคครับสำหรับคลิป อาร์ สิบห้า คันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ